วัดเกตการาม วัดประจำปีจอริมปิงกับเรื่องเล่าหลายศตวรรษ เชียงใหม่ เมืองแห่งวัดและวัฒนธรรมล้านนาเต็มไปด้วยเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมายาวนานและหนึ่งในสถานที่ที่เปี่ยมด้วยพลังศรัทธาและกลิ่นอายของอดีตก็คือวัดเกตการามหรือที่ชาวเชียงใหม่เรียกกันสั้นๆว่าวัดเกต ภาพ มุมสูงของวัดเกตการามริมแม่น้ำปิง พระอาทิตย์ขึ้น วัดเกตการามสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 1971 ในสมัยของพระเจ้าสามฝั่งแกนกษัตริย์แห่งอาณาจักรล้านนาผู้ทรงฟื้นฟูศาสนาและส่งเสริมการสร้างวัดวาอารามทั่วเมืองเชียงใหม่ ภาพวาดพระเจ้าสามฝั่งแกน แผนที่ล้านนาโบราณ เจดีย์เก่า ชื่อ วัดเกต มาจากคำว่า เกต หรือ เกษา หมายถึง ผม ซึ่งเชื่อกันว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นที่เก็บ พระเกศาธาตุ หรือเส้นพระกเสาของพระพุทธเจ้าและถูกนำมาบรรจุไว้ในเจดีย์ของวัด ย่านวัดเกตในอดีตเป็นชุมชนที่รุ่งเรืองทางการค้าเนื่องจากตั้งอยู่ริม